โอ้ โอ้ดูนี่สิ
อะไรเหรอเป็นยังไง
นี่มันคือตัวอะไร
ท่านผู้ชม
จ้าเรา
ต่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมเราจะเปลี่ยนแนวกันดีกว่า วันนี้ครับเราจะไม่เปลี่ยนแนว
กูตายแล้วโอ้ อันนี้ตายแน่นอน100%
โอ้โหกูจะทำคลิปอยู่ ป่ะช่างเหอะครับ วันนี้อยู่กับผม
โอ้โอ้โอ้มันเดินมาแล้วโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำคลิปอยู่
มันเดินมาแล้วโอ้มันเดินมาแล้ว เดินมาทางนี้แล้ว
โอเคครับต่อเลยครับโอเคมาต่อครับ วันนี้ไม่ได้กล่าวครับทักทายครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวกันนะครับพี่น้องเปลี่ยนแนวสนุกสนานให้กลายเป็นหลอนนะครับพี่น้อง
มาแล้วโอ้ชิบหายละตายไอ้ตับตีห้าแล้วโอ้
เดี๋ยวโดนว่า พี่ อย่างเช่นผมว่าพี่ ไอ้นี่ ว่าพี่ เล่นแต่ เกมแนวแบบ
เหี้ยฝนตกแม่งฝนหนาว
ไอ้เนี่ยสนุกสนุกอ่ะ
หนาว
มันน่ากลัวเกินเอ้ยมันไม่มีความบันเทิงเลยบันเทิงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเอาไงดีวะ ไอ้กี้มันชะโงกหน้ามาดู เยี่ยมไหนเนี่ย
วันนี้เราก็จะมาเล่น เกมนี้ครับ อายครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอายนะครับ ผิดเงียบสิ สักครู่หนึ่งครับ ไป โอเคออกเลยวันนี้ จะมาเล่นเกมอายนะครับ ยี่น้อง ถ้าเกิดเสียงดังเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้เล่นเกมอาย มาให้เก็บถึง20สูงเอ้ย12เหรอ เพิ่งเห็นว่า12โอเค ว่ามีป่ะ มีอะไรป่ะมีอะไรป่ะ ด้านหน้า ปึ๊บโอเคอย่างนี้ โอเคเราจะไปขึ้นชั้น2กันนะพี่น้อง อู้ไม่มีอาย เดี๋ยวเอ้ยมันไม่เลื่อนนะไม่เลื่อน ท่านผู้ชมไม่ยอมเลื่อนเลยอะ เดี๋ยวนะ มีขยะตรงนี้ เดินผ่านได้เฮ้ย นี่น้องพี่น้อง คอนเฟลมดึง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  เฮ้ยทำไมเราเหยียบถังขยะได้วะ ดูดิ เดี๋ยวปกติมันเดินตรงนี้ไม่ได้ใช่ แล้วโชโต๊ะล่ะเดินไม่ได้ใช่ เราเดินมาทางนี้ เรื่องแปลกมากเลย อะไรครับเนี่ย น่าจะตัดไอ้ถังแบบเนี้ยออกไปละ เพิ่มเหรียญ สถานที่ โอเคเราอยู่ที่โรง เห็นไหม ไปแล้วครับพี่น้องเข้าไปแล้ว วิ่งเข้าไปแล้ว มีอายไหม อุ้ยมีถุงยางเนี่ยถุงเงิน อันนี้มีรูปไม่มีรูปภาพ ก็แบบนี้ไม่มีชาลี ชาลีมันจะเป็นนักวาดรูปภาพ ใช่ บินช้าชิบหาย ด่าแล้วแม่งดินช้าชิบหาย บินช้าชิบหาย ก็เป็นเรื่องดีนะครับพี่น้อง ที่มันบินช้านะครับ มาแล้วมาแล้ว ขึ้นไปชั้น3นะครับ เดี๋ยวรอมันออกก่อนนะครับเราจะไม่ใช้ไฟชั้นล่างนะครับ ไปชั้นล่างทีอะไรแม่งก็ นี่ครับ เสียวชั้นทีชั้น2ไปชั้นแรกอะ ใต้ดินอะ หลอนทุกทีครับ บ้านนี้มีแค่ชั้น2ค่ะ งั้นผมขอเรียกว่าอันนี้ชั้น1นะครับอันนี้ชั้น G1 G1 ผมเรียกว่า B1 ดีกว่า ชั้น B1 โอเคนะครับอันนี้เราอยู่ ชั้น1นะครับ ชั้นแรกเลยครับ อยู่ตรงชั้นแรกหรือชั้น2สีมันบินช้าจัง มาแล้ว มาแล้ว ดูทีวีเล่นได้ไหม ชั้นล่างเราไปชั้นบน มันไปชั้นล่างเราไปชั้นบนนะครับ ชั้นบนมีอะไรเยอะมาก ถุงเงิน ยามเบื่อหนู เลข1 ปิ้น ปิ้นมาเร็วๆ ในอายมาแล้วครับพี่น้อง มีโทรศัพท์นี้ เชื่อดิถ้าเกิดอายมาจะมีเสียงคนโทรมา แม่งยิงแล้วขึ้นมาแล้ว หลอนมากเลยครับตอนนี้ เฮ้ย เอาเอกสาร อย่าเลย ไปยังวะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอการ รอ โอเค ไอ้ส้วมไม่มีเงินคิดยังไงนะเอาเงินไปซ่อนในส้วม ตัวนี้เราเหลือ4ถุงนะครับพี่น้อง4ถุงเท่านั้นเองครับ นั่นแหละไอ้ตู่เอ้ย ไอ้ตูดผมไม่ได้เรียกว่าตู่นะ ผมเรียกผิดนะครับขออภัยด้วย อย่าไปถือสาผู้ใหญ่ครับ เพลงเหรอ นึกว่าอย่าเอาเพลงนี้มานะเว้ยเกมนี้มัน เกมนี้อย่าเอาเพลงนี้มานะเว้ย โอเคเรามีของครับ เงินเพียบ
เริ่มครับ ครับที่ไอซ์ลับนะครับ เข้าเกมมาวันนี้ก็ได้ตั๋ว6ปีครึ่งมาอีก10ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดตั๋ว6ปีครึ่งนะครับ แล้วก็เปิดกาชาเกียร์นะครับ ส่วนคืนนี้4ทุ่มนะตาราง login ครั้งที่3นะครับ ผม spoil ที่เพจ จิกเรนเจอร์เกมโซนแล้วนะ คือจริงๆเนี่ยทางเว็บเขา spoil มาแล้วนะครับว่าวันแรกครับจะเป็นเกียร์6ดาว ซึ่งก็น่าจะเหมือนรอบแรกนะ เกียร์6ดาวคือเป็นเกียร์ทั่วๆไปเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ
โอ้โหมันมาตรงนี้แล้วครับ
ส่วนวันที่2เป็นกบแดง8ดาว1ตัวนะครับ วันที่3 เป็นเหรียญนะครับวันที่4เป็นตั๋ว6 ปีครึ่งอีก3ใบนะ
แล้วทำไมเราไม่เก็บเงินพวกถุงเงี้ย มีเพิ่มเนาะ
วันที่5เป็น
เอาเพิ่มก็ได้
หีบขนนกครับ วันที่6เป็นกบดำอัลตร้า1 ตัวแล้วก็วันที่7นะครับตั๋ว6 ปีครึ่งอีก3ใบ
ท่านผู้ชมครับผมก็ยังงง ดูเพิ่มไม่ได้นะครับ ปิดเน็ตอยู่นะครับพี่น้อง
ฉะนั้นไม่ได้ลุ้นนะครับ เกียร์รองเท้าเรียนา7ดาวนะ ก็รอลุ้นแล้วกันนะ ช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้นะครับ ว่าจะมีการอัปเดตซีซั่นที่ 7 หรือเปล่า ถ้ามีนะครับ เกียร์รองเท้าเรโอนาร์เนี่ยจะหยิบร้านอีกครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครู่หนึ่งครับท่านผู้ชม โอเค มาถึงแล้วครับพี่น้อง
เข้า
ตกปลาธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำและตลอดข่าวเราไม่นำเสนอแน่นอนตกปลายังไงให้โลกจำ
โอเคครับมันอยู่ ชั้นนี้ซะด้วย สักครู่หนึง
แล้วใจหนึ่งเราก็อดขำไม่ได้แต่อีกใจหนึ่งเอาจริงๆนะสงสารพี่เขาดูเหมือนจะจุกแต่เขาก็ภาคภูมิใจที่ปลาไม่หลุดมือไปไหน
โอเคครับมันอยู่ตรงเราแน่เลยครับ โอ้ชิบหายเสียวมากครับ
และพี่ก็จับปลาตัวนี้ได้ด้วยน้ำมือของเขาเอง ที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะในแอปพลิเคชัน TikTok เป็นเรื่องราวของเพื่อนซี้ที่พากันไปตกปลา
โอ้โหมา
เอาไว้ได้ แต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องราวตลกๆที่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญซะอย่างนั้นเพื่อนก็เลยเขียนเอาไว้ว่า
อยากดูอ่ะ มีอะไรเนี่ย โอเคนะครับพี่น้อง ไม่ค่อยอยากจะออกไปครับ น่าไปชั้นล่างไป
ถูกตกปลา
มาเลยไง
แล้วของนั้นมันแก้มได้ ฉันกินก่อน
มายังวะ
น่ากลัวนะ
สักครู่โอเคแล้วผมก็ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ ทำไมผมถึงเห็นเธอไว้ได้ทำไมผม ถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอ ที่ร้องเรียกผม เจ้ากะเงามืด ผมควรทำยังไง ต่อไป โอเคครับ ผมก็ จบคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง โอเคเราได้24 บาทนะครับ เอาเงินไปทำอะไรวะ เราเอาเงินไปทำยังไงวะ เราควรเอาเงินไปทำอะไรวะ นี่หมดเลยวะ ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย